ทริปนี้นะคะเราก็ได้เยี่ยมชมแปลงปลูกแปลงแรกของทองดีก้าวหน้าการเกษตร ไม้ไหหนานฮวงหัวลี่ นะคะ ค่ะ3 ปีครึ่งนะคะ นี่คือเจ้าของสวนตัวจริงของเราค่ะ 1565 นะคะที่สัตว์ทองดีก้าวหน้าการเกษตร ได้มีโอกาสมาเยี่ยมชมต้นนี้นะคะ ไม้ฮวงหัวลี่ของเราอายุได้3 ปีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวให้ท่านอาจารย์ประหยัดแนะนำนิดนึงว่าต้นนี้คุณสมบัติของเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ เชิญค่ะ
ครับตอนนี้3 ปีครึ่งเท่ากัน แต่ว่าที่สำคัญก็คือ เขาใหญ่เร็ว
เขาโตเร็วมากนะคะ
ครับ เขา ตัว มาก่อนนะครับ
ค่ะ สองมือกำมาจอดอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย
ทีนี้การให้น้ำเป็นยังไงบ้างคะ
อยู่ที่ต้นนางเอกของสวนนะคะ เป็นต้นที่ลำต้นใหญ่สวยมากๆเลยค่ะ แล้วมีการตัดแต่งกิ่งค่ะนี่รอยของการตัดแต่งนะคะ
นี่คือกิ่งครับ
กิ่งใหญ่ครับกิ่งใหญ่
ค่ะนี่กิ่งใหญ่มากเลยค่ะ
ใหญ่ขนาดไหนก็ต้อง
อันนี้ไม่ต้อง
จ้ะ
อาจารย์ออกไปข้างนู้น
เสียดาย
ใหญ่ขนาดไหนก็ต้องตัดค่ะ
เลยครับ ครับ
เพราะว่าตอนขายนี่เราขายลำเดียวตรงขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ
ครับ
นี่คือตอนจำหน่ายนะคะ เราจำหน่ายก็คือตรงขึ้นไปแบบนี้นะคะ ดังนั้นหากลำเล็กๆอยู่ ท่านสามารถตัดแต่งกิ่งได้เลยเนาะค่ะ
ยอด
รวยรวยรวย
รวยรวยรวย
รวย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 
รวยแล้วรวยอีก
8 ถึง 10 ปีเศรษฐีแน่นอนค่ะ